MeBond by ThaiBMA แอปพลิเคชันผู้ช่วยบันทึก และติดตามข้อมูลการลงทุนในตราสารหนี้ วันนี้มาพร้อมกับเวอร์ชันใหม่ ยกระดับการให้บริการด้วยฟีเจอร์ที่จะให้ท่านลงทุนในตราสารหนี้ได้อย่างมั่นใจ และมีข้อมูลครบถ้วนรอบด้าน Stability หมดความกังวลเรื่องข้อมูลพอร์ตสูญหาย เมื่อมีการย้ายมือถือเครื่องใหม่ ด้วยระบบจัดเก็บข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ และมีเสถียรภาพมากขึ้น Speed เพิ่มประสิทธิภาพการเข้าใช้งานในระบบได้รวดเร็วยิ่งขึ้น Security เพิ่มความปลอดภัยในการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล Smooth ปรับ Look and Feel Design ใหม่ ด้วยโทนสี Midnight Blue ผู้ใช้งานสามารถปรับเป็น Light Mode และปรับขนาดตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้น รวมเมนูการใช้งานทั้งหมดในหน้าจอเดียว เพื่อการค้นหาข้อมูลอย่างรวดเร็ว เพิ่มเมนูลัด การตั้งค่าพอร์ตเริ่มต้น การเรียกดูพอร์ตที่ดูล่าสุด ค้นหาตราสารหนี้ออกใหม่ ณ วันที่ออกได้แบบเรียลไทม์ เพิ่มการแสดงสัญลักษณ์แจ้งเตือนเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับตราสารหนี้ แสดงข้อมูลการจ่ายดอกเบี้ยและเงินต้น ที่จะได้รับล่วงหน้า ห้า งวดถัดไปในหน้าพอร์ตลงทุน MeBond by ThaiBMA Version ใหม่ เปิดให้ Download ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ ทาง Apple Store และ Google Play Store